เรื่องราวสุดปริศนาในวันนี้นะครับมันได้เกิดขึ้นกับคู่รักคู่หนึ่งที่หลังจากพวกเขาทั้งสองได้คบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ก็ได้ตัดสินใจลงหลักปักฐานแต่งงานและหวังจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเหมือนกับคู่รักคู่อื่นๆทั่วๆไป แต่สำหรับคู่รักคู่นี้แล้วนั้นทุกๆอย่างมันช่างแตกต่างออกไปครับเมื่อหลังจากที่งานวิวาห์ที่แสนหวานแสนอบอุ่นของพวกเขาเสร็จสิ้นลงได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันเรื่องราวสุดพิศวงมันก็ได้เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคนและก็ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดในครั้งนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่โด่งดังที่สุดคดีหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้เลยทีเดียวครับ The Mystery of Busan Newlyweds ปริศนาคดีคู่รักพิศวง กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมโชแปง Talkengine ครับและสำหรับเนื้อหาเรื่องราวที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในคดีสุดปริศนาที่เกิดขึ้นจริงภายในประเทศเกาหลีเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคดีในครั้งนี้มันมีทั้งความสลับซับซ้อนมีความขัดแย้งมากมายครับที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เจ้าหน้าที่นะครับกำลังทำการสืบสวนแต่ก่อนที่พวกเราจะมาร่วมกันไขคดีในวันนี้นะครับยังไงก็อยากจะมาแนะนำหนังเกาหลีสุดรุนระทึกให้เพื่อนๆรู้จักกันสักหนึ่งเรื่องครับ
What is the purpose of your visit?
เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงนะครับโดยอ้างอิงจากเหตุการณ์สงครามกลางเมืองในเลบานอนในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ในตอนนั้นนะครับได้มีนักการทูตชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันก่อนที่จะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทุกๆคนต่างเชื่อกันว่า เขาไม่น่าจะมีชีวิตรอดอีกแล้วล่ะครับแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปยาวนานถึงสองปีทางด้านฝั่งของประเทศเกาหลีใต้ก็ได้รับการติดต่อและได้หลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวประกันที่หายสาบสูญไปนั้น ยังมีชีวิตอยู่และนั่นก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจการช่วยเหลือตัวประกันสุดระทึกที่ภาพยนตร์จะพาเราไปร่วมรุ้นกันว่าภารกิจในครั้งนี้จะมีจุดจบเป็นเช่นไรครับ ติดตามและรับชมกันได้ในเรนซอมคู่ระห่ำไทยข้ามโลก สิบสี่ กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับยังไงก็ฝากไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับในโรงภาพยนตร์และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาร่วมกันไขคดีปริศนาในวันนี้ของเราไปพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับมันได้เกิดขึ้นภายในเมืองปูซานครับซึ่งก็ถือว่ามันเป็นเมืองที่มีพื้นที่อาณาเขตใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศเกาหลีเลยก็ว่าได้ครับและมันก็เป็นเรื่องราวของคู่บ่าวสาวคู่รักคู่หนึ่งครับที่ทางฝ่ายชายนะครับก็คือคิมยุนซอกอายุ สามสิบห้า ปีเขาเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารขึ้นชื่อแห่งหนึ่งภายในเมืองส่วนทางด้านฝ่ายหญิงนะครับก็มีชื่อว่าชเวซองฮีอายุ สามสิบสาม ปีเธอมีดีกรีเป็นถึงนักแสดงละครเวทีที่เคยได้รับรางวัลมามากมายรวมถึงเธอยังประกอบอีกอาชีพหนึ่งนะครับเป็นครูสอนการแสดงอีกด้วยล่ะครับ หลังจากที่พวกเขาทั้งสองนะครับพบเจอแล้วก็คบหาดูใจกันอยู่สักพักใหญ่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจลงหลักปักฐานแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันงานแต่งของพวกเขาทั้งสองนะครับก็ได้ถูกจัดขึ้นภายในโรงแรมสุดหรูแห่งหนึ่งแน่นอนครับว่าบรรยากาศภายในงานของพวกเขา มันก็เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นหลังจากที่งานแต่งงานเสร็จสิ้นลงนะครับคู่บ่าวสาวคู่นี้ก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาใช้ชีวิตคู่กันที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในเมืองปูซานครับพวกเขาทั้งสองนะครับก็ดูจะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรเท่าไหร่นักแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเพียงแค่ประมาณหกเดือนนะครับหลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมกันเข้ามาใช้ชีวิตคู่ภายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เรื่องราวแปลกๆสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคนครับเมื่อในเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันสิบหก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้รับสายแจ้งเหตุมาจากพ่อของนายคิมว่าทางครอบครัวนะครับเริ่มรู้สึกเป็นกังวลเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถติดต่อนายคิมลูกชายของพวกเขาได้มาเป็นเวลานานเกือบสัปดาห์แล้วล่ะครับทางครอบครัวนะครับจึงต้องการให้ทางเจ้าหน้าที่ออกตามหาลูกชายของพวกเขาเพราะเกรงว่านายคิมนะครับอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็เป็นได้ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ลองโทรติดต่อหานายคิมและนางชเวภรรยาสาวของเขาทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์ส่งข้อความการทักแชทสื่อโซเชียลต่างๆแต่ก็ดูเหมือนว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับจะไม่ได้รับการตอบรับใดๆกลับมาจากพวกเขาทั้งสองคนเลยล่ะครับเมื่อเป็นดังนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเดินทางมายังอพาร์ตเมนต์ที่ทั้งคู่อาศัยอยู่และพวกเขาก็พบว่าประตูของห้องถูกล็อกจากด้านในอย่างสนิทแถมเมื่อเคาะเรียกพวกเขาทั้งสองคนอยู่เป็นเวลานานนะครับก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับออกมาเลยเช่นกันดังนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จำเป็นจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดครับโดยการพังเปิดประตูบุกรุกเข้าไปครับเพราะพวกเขาก็เกรงว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับที่สองสามีภรรยาคู่นี้อาจจะล้มลงหมดสติภายในห้องแห่งนี้อยู่ก็เป็นได้ครับแต่เมื่อเจ้าหน้าที่พังประตูเปิดเข้าไปหลักฐานเบาะแสต่างๆที่เขาพบเจออยู่ตรงหน้ามันก็สร้างความแปลกใจให้กับพวกเขาได้ไม่น้อยเลยแหละครับและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของคดีสุดปริศนาในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเมื่อทางเจ้าหน้าที่พังเปิดประตูเข้าไปนะครับพวกเขาก็ได้พบว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ ไม่ได้อยู่ในห้องแต่อย่างใดครับและพวกเขาก็พบเจอเพียงแค่น้องสุนัขสัตว์เลี้ยงของทั้งคู่ที่วิ่งเล่นไปมาอยู่ภายในห้องเพียงลำพังแถมเมื่อได้ลองสำรวจสิ่งของต่างๆภายในห้องเจ้าหน้าที่ก็ได้พบว่ามันไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการบุกรุกครับของทุกอย่างนะครับก็ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบอย่างดีมีจานชามอาหารพร้อมเศษอาหารที่ยังไม่ได้ล้างถูกกองวางเอาไว้ในซิงค์ล้างจานและของกินอีกมากมายนะครับที่ถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะรวมถึงเมื่อทางเจ้าหน้าที่นะครับลองไปสำรวจบริเวณลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็ได้พบว่ารถยนต์ของทั้งคู่นะครับถูกจอดทิ้งเอาไว้พร้อมกับข้าวของอาหารที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเต็มท้ายรถเลยล่ะครับจากสภาพแวดล้อมและสิ่งต่างๆที่เจ้าหน้าที่พบเจอภายในห้องนะครับพวกเขาก็สามารถประเมินได้ว่าห้องแห่งนี้น่าจะไม่มีคนมาอยู่อาศัยเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วล่ะครับดังนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ลองเปลี่ยนแผนนะครับมาใช้วิธีการติดตามพวกเขาทั้งสองคนโดยการเช็คสัญญาณ จี พี เอส โทรศัพท์ของพวกเขาทั้งสองดูครับจึงได้พบว่าโทรศัพท์ของนายคิมนะครับถูกจับสัญญาณได้ครั้งสุดท้ายในพื้นที่ตำแหน่งที่อยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาเป็นระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นแต่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับก็คือสัญญาณโทรศัพท์ของนางชเวผู้เป็นภรรยาในช่วงเวลานั้นกลับไปปรากฏอยู่ณกรุงเมืองโซลเมืองหลวงของประเทศเกาหลีที่อยู่ห่างออกไปเป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวครับดังนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องลองขอไปเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดของอพาร์ตเมนต์ครับเพื่อดูว่าครั้งสุดท้ายที่สองสามีภรรยาคู่นี้เดินทางออกจากอาคารแห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่และแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้พบว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมหรือประมาณ สี่ วันนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจค้นห้องในช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มของวันนั้นกล้องวงจรปิดนะครับก็ได้บันทึกภาพของนางชเวเธอได้เดินถือถุงสินค้านะครับที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อขึ้นลิฟต์แล้วก็ทำตัวตามปกติครับไม่ได้มีอาการหรือว่าสีหน้าท่าทางพิรุธอะไรก่อนที่จะเดินเข้าห้องพักตัวเองไปจนต่อมานะครับในช่วงเวลาประมาณตีสามของค่ำคืนวันนั้นเองกล้องก็สามารถจับภาพของนายคิมผู้เป็นสามีที่กลับมาจากการดื่มฉลองปาร์ตี้กับเพื่อนๆเดินขึ้นลิฟต์ขึ้นห้องไปด้วยท่าทีปกติด้วยเช่นกันและหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนนับสิบนายนะครับก็นั่งเฝ้าสังเกตภาพจากกล้องวงจรปิดต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อจะดูว่าครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทั้งสองคนออกมาจากห้องมันคือตอนไหนกันแต่ผลก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ได้กรอดูเทปบันทึกผ่านพ้นไปหนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วจนถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเดินทางมาสำรวจห้องพักแห่งนี้จึงได้พบว่ากล้องวงจรปิดทั้งยี่สิบสามตัวที่ถูกติดกระจายไปทั่วทั้งตึกนะครับก็ไม่สามารถจับภาพของสองสามีภรรยาคู่นี้ที่เดินทางออกมาจากห้องแห่งนี้ได้เลยสักนิดครับมันดูราวเหมือนกับว่าหลังจากที่พวกเขาทั้งคู่เข้าไปภายในห้องพวกเขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยทีเดียวครับ ซึ่งในเมื่อภาพจากกล้องวงจรปิดทั้ง ยี่สิบสาม ตัวนะครับก็ไม่สามารถบันทึกภาพหลักฐานที่จะยืนยันได้อย่างชัดเจนครับว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ได้เดินทางหลบหนีออกจากตึกแห่งนี้ไปแล้ว ดังนั้นมันก็ดูมีความเป็นไปได้นะครับที่พวกเขาทั้งสองคน อาจจะซุกซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งภายในตึกครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องลองเดินตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของตึกรวมถึงมีการลองเปิดฝาสำรวจดูในแท้งน้ำบริเวณดาดฟ้าครับแต่ก็ยังคงไม่พบวี่แววใดๆ หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องลองกลับมาเดินสำรวจเส้นทางภายในตึกอย่างละเอียดใหม่ครับเพื่อที่จะดูว่ามันมีเส้นทางตรงส่วนไหนบ้างที่เป็นมุมอับรัศมีของกล้องวงจรเพื่อที่จะให้พวกเขาทั้งสองคนแอบเดินลงมาจากตึกได้โดยที่ไม่มีใครเห็นแต่ก็ดูเหมือนว่าแทบจะทุกๆเส้นทางของตึกนะครับต่อให้พวกเขาจะแอบลักลอบเดินลงบันไดหรือว่าลงลิฟต์ตัวใดก็ตามนะครับที่กล้องมองไม่เห็นแต่สุดท้ายนะครับพวกเขาก็ต้องเดินผ่านล็อบบี้ส่วนกลางชั้นล่างสุดที่มีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้อยู่ดีครับแต่หลังจากที่ลองสำรวจเส้นทางทั้งตึกอย่างละเอียดรอบที่สองนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้พบว่าจุดบอดเส้นทางเดียวของตึกที่จะทำให้พวกเขาทั้งสองคนนะครับหลบหนีออกจากอาคารแห่งนี้ไปได้โดยที่ไม่ถูกจับภาพด้วยกล้องวงจรปิด มันมีอยู่หนึ่งเส้นทางครับก็คือพวกเขาทั้งสองคนต้องใช้เส้นทางเดินลงบันไดหนีไฟจากชั้นสิบห้าจนมาถึงบริเวณลานจอดรถชั้นหนึ่งแล้วก็ลัดเลาะก้มต่ำใต้กล้องวงจรปิดทุกๆตัวจนไปถึงหน้าอาคารครับจึงจะสามารถทำให้พวกเขาหายตัวออกไปได้อย่างไร้ร่องรอยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ยิ่งทำให้ทางเจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนรู้สึกสับสนมากยิ่งขึ้นไปอีกครับว่ามันมีเหตุผลอะไรกันที่ทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้ต้องหลบๆซ่อนๆแล้วก็ใช้เส้นทางที่ยากลำบากเช่นนี้นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองหลบหนีออกไปจากตึกโดยที่ไม่มีใครรู้แถมถ้าพวกเขาทั้งสองคนนะครับตั้งใจจะใช้เส้นทางนี้หลบหนีออกไปจริงๆนั่นก็หมายความว่าพวกเขาจะต้องรู้แผนผังของตึกอย่างละเอียดเป๊ะๆแล้วก็ต้องรู้ว่าภายในตึกแห่งนี้มีกล้องวงจรปิดกี่ตัวติดไว้ตรงไหนบ้างและจุดอับของกล้องแต่ละตัวนะครับมันเป็นเช่นไรซึ่งนั่นก็หมายความว่าการหลบหนีออกไปจากตึกภายในครั้งนี้มันถูกวางแผนมาเป็นอย่างดีและก็ดูเหมือนว่าสิ่งของภายในห้องนะครับที่หายไปกับพวกเขาทั้งสองคนก็คือกระเป๋าสตางค์แล็ปท็อปและพาสปอร์ตมันดูเหมือนกับว่าพวกเขานะครับมีจุดประสงค์ที่จะเตรียมตัวออกเดินทางอีกด้วยแหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเกิดข้อสงสัยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าพวกเขาทั้งสองคนตั้งใจที่จะหลบหนีกันอยู่แล้วนะครับมันมีเหตุผลอะไรกันที่พวกเขาต้องเดินทางกลับมายังตึกแห่งนี้แล้วก็ต้องลงทุนใช้แผนในการหลบๆซ่อนๆที่แยบยลแล้วก็ลำบากแบบนี้นะครับเพื่อที่จะออกไปจากตึกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในเมื่อหลักฐานต่างๆที่เจ้าหน้าที่ได้จากการสำรวจภายในห้องแล้วก็สำรวจไปทั่วทั้งตึกนะครับก็ยังไม่สามารถนำพาไปสู่บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดได้ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องลองเปลี่ยนโฟกัสมาใช้วิธีการสอบปากคำผู้คนภายในครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิททุกๆคนของสองสามีภรรยาที่หายตัวไปครับจนได้ข้อมูลมาว่าในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมหรือ หนึ่ง วันหลังจากที่กล้องวงจรปิดนะครับสามารถจับภาพนางชเวกลับเข้ามาภายในอพาร์ตเมนต์ครั้งสุดท้ายได้ในช่วงค่ำคืนของวันนั้นนะครับเธอยังได้ส่งข้อความไปหาเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งว่าเธอรู้สึกไม่สบายและไม่สะดวกที่จะไปร่วมการซ้อมละครในวันพรุ่งนี้และอีกสองวันต่อมาในตอนเช้านะครับเธอก็ได้ส่งข้อความไปหาเพื่อนร่วมงานคนเดิมอีกครั้งหนึ่งว่าเธอไม่สะดวกที่จะร่วมการแสดงละครในวันนี้ครับเพราะเธอป่วยและต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหันแต่เรื่องที่น่าแปลกนะครับเมื่อเพื่อนร่วมงานคนนี้พยายามโทรติดต่อกลับไปหาเธอนะครับเพื่อที่จะถามไถ่อาการด้วยความเป็นห่วงก็ไม่มีการรับสายหรือว่าติดต่อกลับมาหาอีกเลยครับและอีกหนึ่งสิ่งที่ชวนให้น่าสงสัยนะครับก็คือข้อความที่เธอใช้ส่งหาเพื่อนร่วมงานในตอนนั้นลักษณะการพิมพ์การเรียบเรียงประโยคนะครับมันดูไม่เหมือนข้อความที่เธอใช้พูดคุยกับเพื่อนตามภาษาทั่วๆไปซึ่งข้อความที่เธอพิมพ์ในครั้งนั้นนะครับการใช้ภาษาการเรียบเรียงมันดูเป็นทางการเกินกว่าเพื่อนคนสนิทจะใช้ส่งหากันจึงทำให้เกิดข้อสงสัยได้ว่าหรือว่าข้อความเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ถูกพิมพ์โดยตัวเธอจริงๆและมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่สวมรอยแอบอ้างเป็นเธอส่วนทางด้านของนายคิมนะครับในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเขาก็ได้โทรติดต่อไปหาเพื่อนหุ้นส่วนร้านอาหารของเขาและบอกว่าเขาติดธุระด่วนที่บ้านขอสั่งปิดร้านอาหารในวันนี้ครับก่อนที่หลังจากนั้นนะครับเขาจะโทรไปหาเพื่อนร่วมงานของนางชเวเพื่อที่จะบอกว่านางชเวป่วยกระทันหันไม่สามารถไปร่วมการแสดงละครได้ซึ่งพยานทั้งสองคนที่ได้รับโทรศัพท์จากนายคิมนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำเสียงของเขาดูเหนื่อยล้าเหมือนกับคนอดหลับอดนอนมาเป็นเวลานานหลายวันซึ่งจากข้อมูลชุดนี้นะครับก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนนะครับคาดการณ์ได้ว่าหรือว่าในช่วงเวลาที่พวกเขาหายตัวไปนางชเวนะครับก็เกิดป่วยกระทันหันและนายคิมนะครับก็ติดตามพาตัวนางชเวไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับดังนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ลองไปตรวจสอบประวัติผู้ป่วยของโรงพยาบาลทุกๆโรงพยาบาลภายในเมืองครับแต่พวกเขาก็ได้พบว่าทั้งคู่ไม่ได้เข้ามารับการรักษาหรือว่าใช้บริการใดๆในช่วงเวลาที่หายตัวไปเลยสักนิดซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็ดูเหมือนว่ายิ่งเจ้าหน้าที่ขุดลึกตามหาเบาะแสมากเท่าไหร่นะครับความสับสนความขัดแย้งก็เกิดขึ้นกับคดีนี้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันครับและพวกเขาก็คาดการณ์กันว่ามันเริ่มมีความเป็นไปได้แล้วแหละครับว่าที่ทั้งคู่หายตัวไปอาจจะไม่ได้เกิดจากการหลบหนีของพวกเขาแต่มันอาจจะเป็นฝีมือการจงใจของใครสักคนหนึ่งก็เป็นได้ครับ และในขณะที่การสืบสวนครั้งนี้นะครับจะดูเหมือนว่าเข้าสู่ทางตันครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปรื้อค้นประวัติของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่านางยุนจึงได้ทราบมาว่านางยุนคนนี้นะครับเธอคือหญิงสาวรักแรกของนายคิมและเธอก็ดูเข้าข่ายอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์การหายตัวไปของพวกเขาทั้งสองคนเนื่องจากพอสืบย้อนกลับไปนะครับก็ได้พบว่าทั้งนายคิมและนางยุนคนนี้เคยคบหาดูใจกันเมื่อหลายปีก่อนครับและความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเพราะความไม่ลงตัวและการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างสองครอบครัว หลังจากที่แยกย้ายเลิกรากันไปนะครับนางยุนเธอก็ยังไม่สามารถตัดความสัมพันธ์ตัดความรู้สึกที่มีต่อนายคิมได้อย่างสนิทครับจนถึงขั้นที่ว่าแม้ตัวเธอจะได้พบรักแต่งงานกับชายคนใหม่แต่ท้ายที่สุดเธอก็ต้องถูกฟ้องหย่าโดยสามีของเธอด้วยเหตุผลที่ว่าสามีของเธอนะครับยังคงเชื่อว่านางยุนเธอยังมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับนายคิมอยู่นั่นเองครับ ก่อนที่ต่อมานางยุนนะครับจะได้แต่งงานครั้งที่สองกับสามีคนใหม่และย้ายไปเริ่มต้นใช้ชีวิตที่ประเทศนอร์เวย์แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้เป็นไปอย่างสวยหรูครับหลังจากที่เธอตั้งครรภ์ได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเธอก็ต้องสูญเสียลูกของเธอไปอย่างกระทันหันสิ่งเหล่านี้นะครับมันส่งผลทำให้ตัวเธอต้องตกอยู่ในสภาวะเครียดจนเริ่มมีปัญหาทางจิตหลังจากนั้นตัวเธอก็เริ่มติดต่อกลับมาหานายคิมอีกครั้งหนึ่งและกล่าวโทษว่านายคิมคือคนที่ทำให้ชีวิตของเธอพังทลายเธอมักจะพูดข่มขู่สาปแช่งขอให้ชีวิตของนายคิมไม่มีความสุขซึ่งในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่นายคิมนะครับได้เริ่มคบหาดูใจกับนางชเวพอดีครับ เหตุผลทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็ทำให้ใครหลายๆคนต่างเชื่อกันว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุแรงจูงใจที่ทำให้นางยุนนะครับเลือกที่จะก่อเหตุในครั้งนี้เพราะเนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่นางชเวหายตัวไปนะครับก็มีข่าวลือกันว่าเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ครับดังนั้นนางยุนก็อาจจะต้องการให้ชีวิตคู่ของพวกเขาทั้งสองคน พังพินาศเหมือนชีวิตของเธอก็เป็นได้แถมเมื่อทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ลองตรวจสอบประวัติการเดินทางของนางยุนก็ได้พบว่าในวันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันสิบหกหรือเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์นะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปของสองสามีภรรยาตัวนางยุนนะครับเธอก็ได้แอบเดินทางกลับมายังประเทศเกาหลีโดยที่เธอไม่ได้แจ้งให้ครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทคนใดทราบเลยสักคนครับแต่เธอได้แอบเปิดโรงแรมพักเพียงลำพังและทุกการจับจ่ายใช้สอยของเธอในช่วงเวลานี้ก็ล้วนจ่ายด้วยเงินสดทั้งสิ้นมันดูราวเหมือนกับว่าเธอไม่ต้องการให้ใครนะครับรับรู้ถึงการกลับมาภายในประเทศเกาหลีครั้งนี้ของเธอแถมสิ่งที่ทำให้ทางเจ้าหน้าที่สงสัยตัวเธอไปมากกว่านั้นนะครับก็คือเดิมทีนางยุนเธอได้จองตั๋วเครื่องบินบินกลับนอร์เวย์เอาไว้เป็นวันที่หกกรกฎาคมครับแต่แล้วอยู่ๆเธอก็ได้เลื่อนตั๋วขึ้นมาเร็วกว่ากำหนดเป็นวันที่ห้าแทนซึ่งมันก็ตรงกับช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เริ่มทำการสืบสวนคดีนี้อย่างจริงจัง และการหายไปของสองสามีภรรยาก็เริ่มเป็นข่าวดังในประเทศเกาหลีพอดีครับซึ่งทั้งประวัติภูมิหลังและพฤติกรรมแปลกๆรวมถึงช่วงเวลาที่ลงตัวแบบนี้นะครับมันก็ ทำให้เจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนต่างอดใจไม่ได้เลยนะครับที่จะคิดกันว่านางยุนเธอคือผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับแต่ทางเจ้าหน้าที่เองนะครับก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานอะไรที่มีน้ำหนักมากพอที่จะมาเอาผิดตัดสินตัวเธอได้เลยครับแถมเมื่อทางเจ้าหน้าที่นะครับพยายามที่จะติดต่อไปหานางยุนเพื่อให้ตัวเธอเข้ามารับการสอบปากคำก็ถูกตัวเธอปฏิเสธทุกครั้งไปจนทางประเทศเกาหลีนะครับต้องติดต่อออกเอกสารไปยังประเทศนอร์เวย์ครับเพื่อให้ทางประเทศนอร์เวย์นะครับส่งตัวเธอกลับมายังประเทศเกาหลีเพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปแต่ทางศาลของประเทศนอร์เวย์ก็ปฏิเสธคำขอในครั้งนี้ครับเนื่องจากเขามองว่าทางประเทศเกาหลีเองก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่านางยุนคือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในครั้งนี้ดังนั้นทางประเทศนอร์เวย์ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะข่มขู่หรือว่าบีบบังคับและส่งตัวเธอกลับไปยังประเทศเกาหลีได้ด้วยเช่นกันเมื่อเป็นแบบนั้นนะครับทางด้านครอบครัวของนายคิมจึงต้องลงทุนจองตั๋วเครื่องบินออกเดินทางไปยังประเทศนอร์เวย์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจะไปทำการสอบปากคำตัวนางยุนถึงหน้าบ้านของเธอ แต่ก็เหมือนเดิมครับนางยุนเธอยังคงเมินเฉยไม่ได้ออกมาเปิดประตูต้อนรับแล้วก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือใดๆซึ่งนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้นะครับทางเดียวที่จะทำให้คดีในครั้งนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือนางยุนนะครับเธอจะต้องสมัครใจและยอมให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำด้วยตัวเธอเองเพียงเท่านั้นครับเพราะทางด้านกฎหมายแล้วก็ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปบังคับตัวเธอ นั่นจึงทำให้จนถึงทุกวันนี้นะครับเรื่องราวคดีการหายตัวไปของสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ยังคงไม่มีบทสรุปแล้วก็ไม่มีเบาะแสใดๆเพิ่มเติมครับว่าพวกเขาหายตัวไปอยู่ที่ไหนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่สิ่งทั้งหมดเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการจงใจที่จะหลบหนีของพวกเขาเองหรือมันเป็นฝีมือของใครสักคนหนึ่งกันแน่และสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดนะครับก็คือถ้าหากสิ่งทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นฝีมือของใครสักคนหนึ่งและคนคนนั้นเขานำพาร่างกายของสองสามีภรรยาคู่นี้ ออกมาจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้โดยที่ไม่ทิ้งหลักฐานใดๆเอาไว้เลย ได้อย่างไรกัน และนี่ก็คือเนื้อหาเรื่องราวคดีสุดปริศนาของคู่บ่าวสาวภายในประเทศเกาหลีที่ผมได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับและก็ไม่แน่นะครับเมื่อวันเวลาผ่านไปเจ้าหน้าที่ก็อาจจะได้รับเบาะแสบางอย่างที่ยืนยันได้ว่าบ่าวสาวสองสามีภรรยาคู่นี้อาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ครับเหมือนกับในหนังเรื่องเรนซอมนะครับที่กว่าจะรู้ว่าบุคคลที่หายสาบสูญไปยังมีชีวิตอยู่วันเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปยาวนานถึงสองปีเลยทีเดียวซึ่งภารกิจการออกตามหาเพื่อช่วยเหลือตัวประกันในครั้งนี้ก็การันตีผลการกำกับการแสดงโดยคิมซองฮุนผู้กำกับซีรีส์สุดฮิตอย่าง Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดที่สร้างเรตติ้งอย่างถล่มทลายใน Netflix มาแล้วนั่นเองครับแถมมาด้วยนักแสดงชั้นนำมากฝีมืออย่างฮาจองอู และจูจีฮุนอีกด้วยแหละครับ ซึ่งสาวกหนังเกาหลีที่ชอบความลุ้นระทึกแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดหนังเรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงเลยแหละครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับกับเรนซอม คู่ระห่ำไถ่ข้ามโลก สิบสี่ กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของผม ก่อนจากกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องเอาไว้ด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไป หรือถ้าหากว่าพี่ๆคนไหนนะครับอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องของผม ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจนะครับใต้คลิป และสนับสนุนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ